ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับป้าแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้ป้าแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ ครับเลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกมีนาคมสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม ครับเลขล่างก็ออกสามสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่งเงินล้านงวดที่ผ่านมาหลุดได้พี่น้อง หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเข้ามาหลายงวดแล้วดิพี่น้อง เพิ่งจะมาหลุดงวดนี้ นะครับ สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดเลขวิ่งเงินล้านบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับแปด แปดกับบ่มาหนึ่งกับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้อง ครับ เอานี่ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาตามต่อนำกันนะครับ ครับเลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าให้มาตัวใดนะครับ ครับ หนึ่งเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่งเงินล้าน บนล่างวิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งสามกับสี่นะครับ ครับสามกับสี่เน้นที่สาม กาจิจับคู่ตามเพิ่นจับมาให้ได้พี่น้องเด้อ เพิ่นจับมาให้อย่างละสี่หางนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหกนะครับ หลักสามกับสี่ หลักสี่พี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หกนะครับ ครับเน้นที่สามนี่พี่น้อง หลักสี่ ครับเพิ่นเน้นให้ทั้งหลักสี่หลักสามและพี่น้องเน้นสุดๆคือสาม ครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง ครับห้าสามศูนย์ห้าสามหนึ่ง นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเงินล้าน บนล่างวิ่ง สามกับสี่เน้นที่สาม แต่ว่าจับคู่เน้นทั้งสี่พร้อมเลยพี่น้องเด้อสามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามหก สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่หก ครับเน้นให้ก็ตามนี่แหละพี่น้อง ครับเลขสามตัวก็ห้าสามศูนย์ ห้าสามหนึ่งนะครับ เอามักชอบตัวใดก็จะลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับแล้วก็ไปสอบหาเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมข้อไว้พรคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันหน้ากาม เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม